ไลฟ์สดถ่ายมิสแกรนด์ที่จัดใหญ่จัดเต็มที่สุดงานหนึ่งเท่าที่เคยทำมา เป็นงานจ้างจากบริษัท Dr.Jill ที่ต้องการถ่ายทอดสดเบื้องหลังการถ่ายคอนเทนต์ของมิสแกรนด์ซึ่งเป็นการไลฟ์ต่อเนื่องสัปดาห์ละครั้งรวม 3 สัปดาห์ งานนี้มีโจทย์ที่ท้าทายหลายอย่างที่ต้องอาศัยเครื่องมือแบบนับไม่ถ้วน พร้อมความมืออาชีพของทีมงานหลาย ๆ คน ซึ่งเป็นงานที่มีปัจจัยให้เกิดความผิดพลาดได้หลายร้อยเรื่องหากวางแผนไม่ดี และจะยอมให้เกิดความผิดพลาดไม่ได้เลย เพราะเป็นงานไลฟ์ที่ผิดแล้วพลาดเลย ต้องวางแผนอย่างละเอียด และใช้ทักษะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างรวดเร็ว โจทย์ก็คือถ่ายด้วยกล้อง 3 ตัวที่สามารถเคลื่อนที่และย้ายตำแหน่งได้ เพื่อให้ได้มุมและระยะภาพที่แตกต่างกัน มีพิธีกรที่ต้องติดตั้งไมค์ถึง 4 คน มีช่วงที่ผู้บริหารจะวิดีโอคอลเข้ามาพูดคุยกันในไลฟ์และในแต่ละจุดก็ต้องการแสงสว่างที่สวยงามด้วย โจทย์ที่ได้ฟังแค่ 10 วินาที แต่เบื้องหลังแล้ววางแผนเยอะมากทั้งเรื่องอุปกรณ์การทำงานและลำดับต่างๆ มาอย่างดี รวมถึงการแบ่งหน้าที่ทีมงานด้วยไลฟ์ครั้งนี้เรา set up อุปกรณ์ยังไง และตอนไลฟ์ต้องทำอะไรบ้าง เดี๋ยวเล่าให้ฟังครับ ขนทีมงานไป 8 คนกับอุปกรณ์เต็มรถตู้ มาถึงก็ตั้งโต๊ะที่ใช้วางคอม วางอุปกรณ์เพื่อควบคุมไลฟ์และต่างคนก็ต่าง set up ในส่วนที่ตัวเองต้องรับผิดชอบ ซึ่งจะมีทั้งระบบภาพ ระบบกล้อง ระบบเสียง ระบบไฟ และระบบคอมที่ควบคุมไลฟ์มาดูที่กล้องก่อน จะมี 3 ตัวถ่ายเป็นแนวตั้งหมดเลย เนื่องจากจะให้เกิดความหลากหลาย จึงได้วางให้กล้องทั้ง 3 มีความสามารถที่ต่างกัน กล้อง 1 จะ set up ไว้บนไม้กันสั่นที่สามารถสร้าง movement หรือ tracking ติดตามได้แบบเนียนๆ เวลาที่ตัวแบบเดินย้ายซีน หรือเปลี่ยนสถานที่ก็จะได้ภาพที่นิ่ง ไม่สั่น และสามารถสร้าง Camera Movement เช่นการ dolly หรือ orbit ในมุมกว้างๆได้ เป็นลูกเล่นให้ไลฟ์มีความหลากหลายไม่น่าเบื่อ หากจะวางนิ่งๆ นานๆ ก็ยืดขาตั้งวางได้เลย ซึ่งมีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงพอสมควร ช่วยให้ตากล้องไม่เมื่อยล้าจนเกินไป เลนส์ที่ใช้จะเป็นเลนส์วายระยะ 16-28 มิลลิเมตรกล้อง 2 จะเป็นกล้องที่ move เปลี่ยนตำแหน่งหามุมภาพใหม่ได้อย่างว่องไว เพราะอาจจะเกิดปัญหาผิดแผนโดนบางมุมกล้อง หรือต้องย้ายหามุมใหม่ ซึ่งกล้องนี้จะถูก set up บนขาตั้ง monopod ที่เป็นขาเดียว มีคุณสมบัติคล่องตัวสูง น้ำหนักเบา ปรับความสูงความต่ำได้อย่างรวดเร็ว และสามารถทำให้กล้องนิ่งได้ด้วยการใช้ขาตั้งค้ำพื้น แต่ข้อเสียเดียวเลยก็คือต้องถือกล้องไว้ตลอด ไม่สามารถปล่อยทิ้งไว้ได้เลย เลนส์ที่ใช้จะเป็นเลนส์ kit ระยะ 28-70 มิลลิเมตรกล้อง 3 จะเป็นกล้องตั้งนิ่งที่มีความมั่นคงมากที่สุด ติดตั้งบนขาตั้งวิดีโอขนาดใหญ่ วางไว้ในมุมหลักที่ไม่ได้เคลื่อนย้ายไปไหน จะยกก็ต่อเมื่อมีการย้ายซีน เลนส์ที่ใช้เนี่ยจะค่อนข้างยืดหยุ่น เป็นระยะ 24-70 มิลลิเมตรแล้วแต่ตำแหน่งและมุมภาพครับ กล้องทั้ง 3 จะติดตัวส่งสัญญาณแบบไร้สายเข้าสู่ switcher หลักๆที่ใช้จะเป็นรุ่น Accsoon CineView เป็นตัวที่ใช้บ่อยและเสถียรมากๆ และยังสามารถมอนิเตอร์ผ่านมือถือได้อีกด้วย ในระหว่างไลฟ์ I จะดูทั้งมอนิเตอร์ที่กำลังถ่ายแบบเรียลไทม์และผลลัพธ์ที่ได้จากการไลฟ์เพื่อเช็คให้มั่นใจว่าภาพที่ไลฟ์ออกไปนั้นได้แสงสีที่สวยหรือติดปัญหาตรงไหนไหม พร้อมๆ กับในหูฟังอินเตอร์คอมที่สื่อสารกับทีมงานอยู่นั้น จะมีหูฟัง AirPods ซ่อนอยู่ที่คอยฟังเสียงผลลัพธ์จากการไลฟ์ว่ามีความคมชัดหรืออยู่ในระดับที่ปกติหรือเปล่า และจะติดแบตเตอรี่ V-mount เพื่อเลี้ยงไฟไปยังตัวส่งสัญญาณ wireless และกล้อง เพื่อให้ถ่ายไลฟ์ได้นานๆ ไม่สะดุดและไม่ต้องกังวลเรื่องการเปลี่ยนแบตเตอรี่เลยครับ ในการติดตั้งหรือเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆ เข้าหากัน จะต้องใช้ตัวแปลงทั้งที่เป็นเมาส์และสายจำนวนมาก อันนี้ก็ต้องมีสำรองมาด้วยเยอะๆ คล้ายๆกับตัวต่อเลโก้ที่ต้องเอามาประกอบกัน เมื่อติดตั้งอุปกรณ์เสร็จก็จะเอากล้องทั้ง 3 มาวางข้างกัน เพื่อปรับตั้งค่าให้มีแสงสีที่ใกล้เคียงกัน เพราะในขณะไลฟ์สดแล้วต้องตัดสลับภาพกัน จะต้องดู smooth มีแสงสีที่ต่อเนื่องกันมากที่สุด switcher คืออุปกรณ์ในการรวมสัญญาณภาพจากกล้องต่างๆ ที่ส่งเข้ามาแบบไร้สาย เพื่อทำการเลือกและสลับภาพในจังหวะต่างๆ ก่อนที่จะส่งเข้าไปในคอมพิวเตอร์เพื่อใช้ไลฟ์สด ส่วนระบบเสียงก็จะมีไมค์ wireless แบบคู่สำรองไว้ประมาณ 4 ชุด ต่อเข้าไปที่ตัวมิกเซอร์เพื่อให้สามารถควบคุมจัดการเกี่ยวกับเสียงแยกแต่ละชุดได้ ก่อนที่จะส่งไปที่เครื่อง Audio Interface เพื่อแปลงสัญญาณจากแอนะล็อกเป็นดิจิตอลและส่งเข้าไปในคอมพิวเตอร์ให้มีคุณภาพเสียงที่ดีเคลียร์ใส ไม่มีเสียงช็อต ทั้งนี้ก็ต้องใช้สายสัญญาณต่างๆ ที่มีคุณภาพสูงด้วย ส่วนคอมที่ใช้ไลฟ์จะเป็น PC สเปคสูง พร้อม 2 หน้าจอ เพื่อใช้ควบคุมไลฟ์และมอนิเตอร์ส่วนต่างๆสำหรับโปรแกรมไลฟ์จะใช้เป็นตัว vMix ที่มีลูกเล่นความเสถียรและมีรายละเอียดมากกว่าโปรแกรม OBS เช่นฟังก์ชันวิดีโอคอลเข้ามาเนี่ยก็จะสามารถทำบน vMix ได้เลย ถ้าจ่ายรายเดือน ส่วนไฟก็ได้นำมาทั้งหมด 2 ชุด ชุดละ 2 ตัว รองรับการ set up พร้อมกันทีเดียว 2 ฉาก ช่วยให้ระหว่างเปลี่ยนซีนไม่ต้องสะดุดเรื่องแสงสว่าง จะมี 2 คนที่ทำหน้าที่ย้ายไฟ เช่นจังหวะย้ายกล้องจากซีน 1 ไปซีน 2 ก็จะมีทีมงานที่แอบย้ายไฟจากซีน 1 ข้ามไปซีน 3 รอไว้ล่วงหน้าแล้วทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ ซึ่งในไลฟ์เนี่ยจะมีการย้ายทั้งหมดประมาณ 5-6 ซีน ไฟที่ใช้จะเป็นกำลังสูงตั้งแต่ 200 ถึง 500 วัตต์ เพื่อให้สามารถวางไฟไกลๆ ให้แสงเนี่ยกระจายได้กว้างแล้วยังสว่างอยู่ สัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ดีที่สุดเนี่ยควรใช้การต่อผ่านสายแลนหากเป็นไปได้ เราจะมีสายที่ยาวมากเพื่อพยายามหาจุดที่สามารถต่อช่องแลนได้ ต่อให้ไกลแค่ไหนเนี่ยก็จะไปต่อให้ถึง ถ้าไม่มีจริงๆ ก็จะใช้เป็นตัว Pocket Wi-Fi ที่สามารถใส่ซิมอินเทอร์เน็ตได้ ตรงนี้จะมีความเสถียรน้อยลงมาขึ้นอยู่กับสัญญาณเน็ตมือถือตามจุดต่างๆ หลังจากติดตั้งและเชื่อมต่อเสร็จแล้ว ก็ทำการเดินเก็บสายไฟให้เรียบร้อยในทุกจุดเพื่อให้สามารถทำงานง่าย ไม่สะดุดและเมื่อเกิดปัญหาเนี่ยก็จะไม่สับสน และสามารถแก้ไขได้อย่างรวดเร็ว อีกหนึ่งอุปกรณ์ที่สำคัญมากๆ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือชุดอินเตอร์คอมเป็นหูฟังพร้อมไมค์ที่ใช้สื่อสารกันภายในทีม เนื่องจากระหว่างไลฟ์ทีมงานแต่ละคนจะยืนในตำแหน่งที่แยกจากกัน เราไม่สามารถพูดเสียงดังหรือตะโกนหากันได้แน่นอน เพราะจะเกิดการรบกวน และเสียงก็จะเข้าไปในไลฟ์เราจึงต้องคุยกันเบาๆผ่านช่องทางนี้เท่านั้น ในระหว่างที่ไลฟ์เนี่ยก็จะมีคนควบคุมภาพและเสียงที่นั่งอยู่ที่โต๊ะคอยมอนิเตอร์และควบคุมการสลับภาพที่ switcher พร้อมปรับสัญญาณเสียงที่มิกเซอร์ตามจังหวะและความเหมาะสมตามสถานการณ์ นอกนี้ก็จะมีอุปกรณ์หนึ่งที่เรียกว่า trolley ที่ติดตั้งไว้กับกล้องทั้ง 3 ตัว เป็นกล่องเล็กๆ ที่จะแสดงสัญญาณไฟให้รู้ว่าณตอนนี้กำลังใช้ภาพจากกล้องไหนอยู่ ให้พิธีกรสามารถมองได้ถูกกล้อง และตากล้องสามารถขยับเปลี่ยนมุมได้ถูกจังหวะ ซึ่งตากล้องทั้ง 3 รวมถึงไอด้วย จะคอยฟังและทำตามคำสั่งของผู้ควบคุมนี้ เช่นการเปลี่ยนมุมกล้อง เปลี่ยนระยะภาพ และอาจจะเปลี่ยนการตั้งค่าเรื่องแสงสีในระหว่างที่ไลฟ์ไปด้วย เพราะมีปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ ถ้าติดปัญหาตรงไหนก็สามารถพูดคุยหรือขอความช่วยเหลือกันได้เลย อีกคนที่นั่งโต๊ะก็จะเป็นคนควบคุมโปรแกรม vMix ที่ใช้ไลฟ์สด เช่นการเปลี่ยน footage เพิ่มรูปภาพ ข้อความ หรือจัดการเรื่องวิดีโอ call ที่ส่งเข้ามาในโปรแกรม vMix คอยดูเรื่องการเชื่อมต่อไม่ให้ไลฟ์หลุด และคอย support เมื่อเกิดปัญหาต่างๆ อีกด้วย อันที่จริงจะมีรายละเอียดอีกเยอะแยะมากมายในระหว่างการทำงานในลักษณะนี้ ที่ถ้าให้เล่าทั้งหมดคลิปนี้คงจะยาวมากๆ แค่นี้ก็ยาวมากแล้วสำหรับใครที่อยากไลฟ์สดแบบมืออาชีพ แล้วไม่อยากปวดหัวเหมือนที่ได้ฟังในคลิปนี้ ก็สามารถเรียกใช้ AIMAN Studio ได้เลยนะครับ